แซนเดอร์ ชื่อผู้พันนามสกุลแซนเดอร์
ผู้พันแซนเดอร์จะมาทำอะไรนะ
รัดคอสั่งรัดคอ
หมวดก็จะแจ้งสายตรวจไปดูว่านะไปคุยกับผู้พันเซนเดอร์ที่หน้า
ค่ะ
KFC
ค่ะบางคนเป็นนางสาว
เป็นนายพล เราเล่นไอจง IG ปะเนี่ย
เล่นหนูเล่นเฟซบุ๊ก
อ๋อเฟซบุ๊ก
ชื่อฉันเป็นคนบ้าฉันสติไม่ดีนามสกุลฉันสติไม่ดีฉันเป็นคนบ้า แซนเดอร์ ชื่อผู้พันนามสกุลแซนเดอร์
ผู้พันแซนเดอร์จะมาทำอะไรนะ
รัดคอสั่งรัดคอหน้าเซียรังสิตอะค่ะแล้วก็ยาวมาตรงเนี้ยเดินอยู่ข้างถนนแล้วเข้าไปขอทานอะ
มาทำ อ๋อ
เออ
เข้ามา
มีบัตรประชาชนไหม
พยายามพยายาม
โอเคมีบัตรประชาชนไหม
เรามีบัตรประชาชน
ไม่มีค่ะ
ครับไม่มีหรอ
เอ้า
หาย
โอ
เอกสารหาย
้
เล่าเหตุการณ์ให้หมวดฟังอีกทีหนึ่ง
ชื่อผู้พันนามสกุลแซนเดอร์
อ๋อ
ตามเดินสั่งการอยู่ตามข้างถนน
เขายศอะไรอ่ะยศ
ไม่มียศชื่อ
ผู้พันอ๋อผู้พัน
ใช่ไม่มียศ เขาตามเดินสั่งการเดินตามอะค่ะเดินตามจากป้ายรถเมล์ตรงเกษตรยาวมาตรงเนี้ย
ผู้พันเซนเดอร์
ยาวมาฝั่งเนี้ย
นามสกุลอะไรผู้พันเซนเดอร์โอเค
แล้วก็สั่งให้ขอทานอะ ขอทานเข้ามาทำร้ายมีขอทานอยู่3 คนที่เดินมาตั้งแต่ถนนเกษตรหน้ามอเกษตรมาถึงตรงเนี้ยค่ะ
หมวดก็จะแจ้งสายตรวจไปดูว่านะไปคุยกับผู้พันเซนเดอร์ที่หน้า
ค่ะ
KFC
ค่ะค่ะ
เคยเจอตัวจริงเขาไหมหมวดก็อยากเจอนะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่เจอเจอหรือยัง
เห็นแต่พนักงาน KFC อะเดินใช้อำนาจ
อ๋อแต่เคย แต่เคย
แต่ว่าเขาไม่มียศนำหน้าเขาชื่อเขาไม่มียศนำหน้า
แต่หมวดก็อยากเจอตัวจริง เป็นนายพล
บางคนเป็นนางสาว
เราเล่นไอจง IG ปะเนี่ย
เล่นหนูเล่นเฟซบุ๊ก
อ๋อเฟซบุ๊กชื่อ
ชื่อฉันเป็นคนบ้าฉันสติไม่ดีนามสกุลฉันสติไม่ดีฉันเป็นคนบ้า
โอ้ปกติดีแล้วหน้าตาดีด้วยเนี่ยจริงๆชมหมวด
ออกเอกสารให้หนูก่อนเพราะหนูยอมไม่ได้จริงๆหนูเป็นผู้ส่งหน้าศักดินาไทย
ชม อะไรนะครับ
เป็นสูติบัตรกรุงเทพมหานครถ้าหนูถือเอาไว้อะเขาจะไม่สามารถมาแจ้งหนูได้เรื่องว่าหนูตลกเขาเรื่องเอกสารเงินปันผล
อืม อืมกี่บาทอะกี่บาทประมาณกี่บาท
ต้องสอบถามบริษัท BI Advance
อืม เรา
ก็คือหนูโกงเขาเหมือนกันนั่นแหละ
เราเป็นนำหน้านามว่าอะไรนางสาวหรือนาง
นอนจุดสอเสือจุดสูติบัตรกรุงเทพมหานคร
อ๋อแบบ ย่อมาจากอะไร นางสาว
ไม่รู้เหมือนกันนางสาวไม่นางสาวก็นายสิ
หรือนาง ในสิ
มันก็แพ้ได้หลายตัว
สุดยอดสุดยอด
แต่ในสูติบัตรมันเป็นดอเด็กจุดยอหญิงจุดก็เด็กหญิง
เอ้ยสุดยอดใช้ได้ใช้ได้ ก็ไม่มียศเหรอไม่มี
ไม่มีเป็นมิสเตอร์มิสเตอร์
อำนาจนะ เราอะ
หนู
ไม่มียศไม่มีอะไรเหรอ
ไม่เป็นกินนอกไทยแลนด์
อืม อันนี้มาไงเนี่ย
เดินมาจากมอเกษตร
อืมโอเค
ไปมีเรื่องอยู่ตรงนู้น
ระวังนะผู้พันแต่แจ้งไว้แล้วไม่น่าจะ
เขาหาเรื่องหนูกันหมดแหละเพราะหนูเบิกเงินปันผลสหกรณ์ได้
ไม่แต่
ใช้สูติบัตรอ่ะ
ผมแจ้งไปแล้วไม่มีใครอันนี้เราเฮ้ยแต่ทำไมเรากินแมคโดนัลล์อ่ะ ของแมคโดนัลล์ของใคร
ของหนูเนี่ยแหละ
เอาเหรอเอาทำไมไม่กิน KFC อ่ะ